รวบแล้วหนุ่มวัย 36 ไม่จ่ายค่าผ่านทางระบบ M-Flow กว่า 360 เที่ยวถูกศาลออกหมายจับเจอค่าปรับอ่วม 10 เท่าทะลุแสนบาท ตำรวจสอบสวนกลาง CIB จับกุมนายพรศักดิ์อายุ 36 ปีไม่จ่ายค่า M-Flow กว่า 360 เที่ยว โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานใช้ยานยนต์บนทางหลวงหรือสะพานโดยเจตนาหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียม สถานที่จับกุมบริเวณสะพานข้ามคลองพิมลราช ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตก ทล9 กม 34+900 มุ่งหน้าบางปะอิน ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี พฤติการกรมทางหลวงได้มีการเปิดใช้งานระบบเก็บค่าธรรมเนียมแบบไม่มีไม้กั้น หรือที่เรียกว่า M-Flow บนถนนกาญจนาภิเษกทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 โดยนำเอาเทคโนโลยีระบบอ่านป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติมาประกอบกับการเรียกเก็บค่าผ่านทางโดยใช้ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อลดปัญหาการจราจรบริเวณหน้าด่าน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ทาง เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ทั้งนี้พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความตื่นตัวสนใจและหันมาใช้บริการระบบ M-Flow กันเป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีผู้ใช้ทางบางส่วนที่ไม่ได้ทำการชำระค่าผ่านทางในวิธีและระยะเวลาที่กำหนด และมีการค้างชำระเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าธรรมเนียมผ่านทาง ทำให้กรมทางหลวงสูญเสียรายได้ที่จะนำพัฒนา ซ่อมแซมปรับปรุงถนนสะพานที่อยู่ในความรับผิดชอบ กรมทางหลวงจึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสทล2กิโลกรัม8บกทล ให้ดำเนินคดีกับผู้หลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าธรรมเนียมผ่านทางระบบ M-Flow ที่มียอดค้างชำระเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุตรวจสอบพบนายพรศักดิ์เป็นผู้ครอบครอง พนักงานสอบสวนจึงได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหา แต่ผู้ต้องหาไม่มาพบตามหมายเรียก จึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อจนกระทั่งศาลออกหมายจับ ดังนี้ 1. ศาลจังหวัดธัญบุรีที่จเศษ336ส่วน2566 ลงวันที่ 7 มิถุนายน 2566 2. ศาลจังหวัดมีนบุรีที่จเศษ591ส่วน2566 ลงวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ในความผิดฐานใช้ยานยนต์บนทางหลวงหรือสะพานโดยเจตนาหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียม โดยจากข้อมูลที่ได้รับคำร้องทุกข์จากกรมทางหลวง พบรถยนต์คันดังกล่าวมียอดค้างชำระในระบบมากกว่า 360 เที่ยวคิดเป็นยอดเงิน 10,800 บาท เมื่อรวมกับค่าปรับ 10 เท่าจะเป็นเงินที่ค้างชำระกรมทางหลวงจำนวน 118,800 บาท จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้ต้องหาทำงานบริเวณสะพานข้ามคลองพิมลราช ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุซึ่งตรงตามข้อมูลที่กระทำความผิด และพบว่าผู้ขับขี่คือนายพรศักดิ์เจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมตัวและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสทล2กิโลกรัม8บกทลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้น ให้การรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ และได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวผ่านช่อง M-Flow โดยไม่ได้ชำระค่าธรรมเนียมจริง แต่รายละเอียดอื่นๆ ขอให้การในชั้นศาล